ารวยแล้วไม่ต้องนะครับอาจารย์ให้วิ่งรูด9นี้เชอีกเช้า ให้เม็ดเดียวนะครับ295ผลที่ออก บน95ล่าง92นะครับนะเมื่อเช้านี้ก็ร่ำรวยไม่ต้องเล่นแล้วครับนะหวยหุ้นเนี่ยบาทละ90กว่าเนี่ย นะใครเห็นสตอรี่เพจของอาจารย์อย่างนี้มันออกนะครับเห็นไหมครับ บน95ล่าง92นี่อาจารย์ให้เล่นยังไงมันก็ถูกแล้วครับเด้งๆพอครับไม่ต้องไปโลภไม่ต้องไปหวังอะไรเล่นตัวละบาทมันก็ได้เท่าไหร่แล้วนะครับบนล่างเนาะ เล่นตัวละ10 บาทเนี่ยโอ้โหก็ตัวก็ถูก20อันนี้นะครับเพราะนั้นถ้าอยู่ในห้องของอาจารย์ ก็จะเก็บรายวันอันนี้เอาไว้ แทงรัฐบาล นะครับอาจารย์ก็จะแนะนำแบบนี้ใครเนาะกดหัวร้อน ดังนั้นแนวทางหวยหุ้นของอาจารย์อาจารย์ลงในเพจเดียวคืออาจารย์กรพาจวดนะครับส่วนอื่นๆอาจจะลงให้ในสตอรี่เพจไม่สามารถที่จะลงได้ เยอะบางทีก็ไม่สะดวกนะครับนะอยู่ประมาณนี้ทุกคนพิมพ์ตำลาวนะครับ อย่ากดหัวร้อนนะครับนะถ้าเห็นมันจะไม่เห็นจะไม่เห็นเพจอาจารย์อีกต่อไปนะครับเพราะว่าตั้งระบบความปลอดภัยการแสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆให้สร้างสรรค์หรือกดพวกนี้อาจจะกดผิดก็กดย้ำอีกทีหนึ่งได้ เพราะมันจะดูดขึ้นมาแล้วว่ามันจะเป็นการแบน นะครับมันจะเป็นแบนคำว่าแบนเนี่ยจะไม่สามารถเห็นนะครับ เพจนะ มันไม่เหมือน Facebook เนาะถ้า Facebook บล็อก มันก็จะไม่เห็นเหมือนกันเพจแบนคือทำไมไม่เห็นทุกคนว่าทำไมไม่เห็นนั่นแหละ นะครับมันจะขึ้นแบน นะ นอกจากมาค้นหากดติดตามเป็นรายการโปรดใหม่หรือบางทีจะค้นหาเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะถ้ามันขึ้นคำว่าแบนนะครับ นะว่าตั้ง ค่าความปลอดภัยไว้ทุกคนตำลาว นะ ตำลาววันนี้ให้ตัวเด็ดนะครับนะ ช่วยพิมพ์นิดหนึ่งนะครับจะได้เห็นคอมเมนต์จะได้รู้ว่าระบบอินเทอร์เน็ตนะเพราะว่าออกไปข้างนอก เปิดเน็ต โทรศัพท์ นะเปิดเน็ตโทรศัพท์มันจะขึ้น200 เมตรหรือมันจะตัดเน็ตไปเลยนะครับจะไม่เกิดนะเห็นไหมล็อกแล้วหน้าจอ ไม่สามารถเข้าดูได้เลย ทุกคนพิมพ์ตำเราให้หน่อย ไม่สามารถเข้าดูในเครื่องนี้ได้ด้วย หน้าจอล็อก แต่ เห็นแล้ว หน้าจอล็อก ทุกคนพิมพ์ ต่อไปนะครับรัฐบาลนะ พิมพ์รัฐบาลนิดหนึ่งนะครับจะให้ดูรัฐบาลสูตรกรกาฬสินธุ์นะครับเห็นเฉพาะในห้องไลน์ นะครับห้องไลน์วงกลมให้นะครับให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่แต่ว่าสูตรนี้ อาจารย์จะไม่วงกลมให้นะครับ เดี๋ยวจะวางสนุกตัวเองแล้วสมาชิกก็จะหาซื้อยากพอเปิดมาเนี่ยเดี๋ยวเลทลดเดี๋ยวมันอั้นนะจะให้รวม เพราะว่าสูตรของกรกาฬสินธุ์ไม่ได้ตัวเดียวกัน บนล่างได้ตัวเดียวกันนะครับเลขเด่นเลขรูดเนี่ยนะ ถ้าใครอยากจับ นะครับสังเกตเลขของอาจารย์สังเกตชุดรวยหรือชุด3ตัวใบฟ้านะครับมันไม่ต่างกัน เหมือนกันทุกประการนะครับอาจจะต่างกันแค่ ชุดหนึ่งนะส่วนมากเนาะ ชุด3ตัว3หางเนี่ยนะส่วนมากจะต่างกันชุดหนึ่งหรือทั้งหมดอาจจะ บางครั้งเหมือนกันหมดอาจจะต่างกันแค่หลักร้อยชุดเดียวอย่างนี้นะครับ สังเกตนะใบฟ้าก็ให้แล้วนะครับอาจารย์จะไม่เทียบเคียงให้ทุกคนพิมพ์รัฐบาล อันนี้เป็นการตอกย้ำเลยนะครับว่ามาแน่นอนนะ สูตรนี้ งวดที่แล้ว ยังนึกเสียดายนะครับทุกคนมันปักหลักมาหมดเลยนะครับนะปักหลักมาหมดเลยหลักร้อยก็มาหลักหน่วยก็มาเขายกหลักร้อยขึ้น7แล้วดีใจแล้ว <laughs> ที่ออกอยู่เลขหน้านะครับ รัฐบาลนะครับรัฐบาลไทยนะประจำงวด วันที่1 ธันวาคม 64กับผมกรกาฬสินธุ์นะครับ ชุดรวยเดี๋ยวเอาไว้ อาจารย์ก็ยังไม่เอาลงในห้องไลน์นะครับ ให้เฉพาะแนวทางล่างกับชุดรวมนะ จะให้ก็คือให้ปุ๊บเล่นได้ปั๊บนะครับเพื่อจะไม่ได้ไม่สนุก สมาชิกและตัวเองนะคนที่ให้ก็เล่นนะครับ เพราะว่าถ้าให้ก่อนตัวเองยังไม่กดแทงเนี่ย มันเลทมันลดนะครับมันเลทมันลดนะจะให้ไป ชุดรวมนะครับรัฐบาลไทย ตามนี้นะครับอยู่ในนี้แหละนะครับไม่ว่าบนมาล่างสังเกตเอาใครชอบตัวไหน เด่น9เท่านั้นนะครับบนล่างเลย นะครับ เห็นใบฟ้าแล้วก็ไปเทียบเคียงก็ได้นะครับ เดี๋ยวชุดรวยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับนะ ชุดรวยก็ประมาณวันที่25 26ที่เขาเปิดระบบออนไลน์ หวยออกวันที่1นะครับ อันนี้ แนวทางรัฐบาลนะครับ วันที่1 ธันวาคม 64ตามนี้ เล่นง่ายนะครับไม่ว่าบนหรือล่างไม่ต้องถามเลย อาจารย์บนหรือล่างอันนี้คือเป็นสูตร ที่มันเดินดีนะ อย่าจะไปเข้ากับหลักร้อยที่ เด่นเด่น7เหมือนงวดที่แล้วหลักร้อยของอาจารย์ก็มีพลาดนะครับ3หางอาจารย์หลักร้อยอยู่2หาง นะครับงวดที่ผ่านมา ก็คือมั่นใจหลักร้อย7นะครับ เห็นแล้วเนาะประมาณนั้น หลักร้อยงวดที่แล้วอาจารย์ให้ไปอยู่2หาง นะครับจาก3หางนะครับหางแรกก็คือ741นะทุกคนน่าจะจำได้ และหางที่2ก็คือ749นั่นแหละแล้วก็อีกตัวหนึ่งมันหลักร้อยก็คือ5เอาไป547นะงวดที่ผ่านมา แต่งวดนี้ ก็ยังนะครับยังไม่เปิดเผยให้จบนะครับ นะยังไม่เปิดเผยในชุดรวย นะครับจนกว่าวันที่25 26นะครับ ประมาณนี้เนาะแชร์ไปไว้ดูนะครับทุกคนนะ และอย่าไป สนใจอย่าไปสับสนกับที่เขียนลายมือเป็นกรกาฬสินธุ์นะครับไม่มีนะครับอันนั้นคือของปลอมนะ ฝากด้วยนะครับอย่าไปให้ความสำคัญ และไปรอดูหวยออกวันที่1พอวันที่2มาคุณจะเห็นว่าไอ้ที่เขียนลายมือกรกาฬสินธุ์จะเข้าเต็มๆทุกครั้งทั้งบนทั้งล่าง <laughs> นะครับเขาจะเป็นแบบนี้นะครับจะหลอก ทุกคน นะครับ แบบนี้ตลอดนะ ให้ อย่างนะผลออกอีกอย่างตลอดนะครับ นะเห็นกันแล้วเนาะนะ ขอให้ทุกคนนะ โชคดีนะครับร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังนะครับเดี๋ยวค่อย เจอกันนะ วันที่26น่าจะเป็นวันดีด้วยนะครับวันศุกร์ ครับวันศุกร์ก็เป็นวันดีของอาจารย์นะครับ วันศุกร์เดี๋ยวจะไปรับสมาชิกใหม่เข้าบ้านเดี๋ยวจะบอกนะครับตัวดีตัวเด่นอะไร วันศุกร์นะ รับสมาชิกใหม่ ประมาณนี้นะครับ